9 โมงเช้าและแถลงทั้งหมด 9 ข้อแนวทางสู้คดีนะครับท่านผู้ชมฮะ โดยการแถลงเมื่อวานนี้นะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลยกแนวทางการต่อสู้คดียุบพรรค 9 ข้อด้วยกันนะครับแบ่งเป็นประเด็นเขตอำนาจและกระบวนการครับข้อที่1นะฮะคุณพิธาบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มีเขตอำนาจพิจารณาวินิจฉัยคดีนี้นะครับข้อ 2 กระบวนการยื่นคำร้องของกกต.ไม่ชอบด้วยกฎหมายคุณพิธาเนี่ยเห็นว่าตั้งแต่คดียุบพรรคอนาคตใหม่ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีเขตอำนาจในการตัดสินคดียุบพรรคข้อ3นะครับเห็นว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อ 31 มกราคม 67 ไม่ผูกพันการวินิจฉัยคดีนี้นะครับข้อ 4 การกระทำที่ถูกกล่าวหาไม่ล้มล้างไม่อาจเป็นปฏิปักษ์นะครับข้อ 5 การกระทำตามคำวินิจฉัยเมื่อ 31 มกราคม 67 ไม่ได้เป็นมติพรรคครับขณะที่ประเด็นสัดส่วนโทษเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ข้อต่อมานะครับคือข้อที่ 6 ข้อที่6เนี่ยบอกว่าโทษยุบพรรคต้องเป็นไปตามมาตรการสุดท้ายเมื่อจำเป็นฉุกเฉินฉับพลันและไม่มีวิธีแก้ไขอื่นนะครับข้อ 7 ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคนะครับ8ครับจำนวนปีในการตัดสิทธิทางการเมืองต้องได้สัดส่วนกับความผิดและ 9 ข้อสุดท้ายนะครับการพิจารณาโทษต้องสอดคล้องกับชุดกรรมการบริหารพรรคในช่วงที่ถูกกล่าวหา ซึ่งคุณพิธาเนี่ยย้ำด้วยนะครับว่าโทษยุบพรรคมีได้ในระบอบประชาธิปไตยแต่ต้องใช้อย่างระมัดระวังเพื่อปกป้องประชาธิปไตยซึ่งเป็นตัวแทนประชาชนและมองว่าควรเป็นมาตรการสุดท้ายเมื่อไม่มีทางเลือกอื่นเท่านั้นฟังเสียงหน่อยครับ
ต้องยืนยันในสิ่งที่พวกเราต่อสู้มาตั้งแต่ตอนคดียุบพรรคอนาคตใหม่นั่นก็คือขอบเขตอำนาจของศาล รัฐธรรมนูญนะครับตั้งแต่ตอนที่มีคดียุบพรรคอนาคตใหม่เราก็ได้สู้ไปแล้วว่า ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีเขตอำนาจในการพิจารณาเรื่องนี้เพราะอะไรครับเพราะรัฐธรรมนูญมาตรา 210 ได้เขียนไว้ชัดเจนครับว่าอำนาจเฉพาะของศาลรัฐธรรมนูญที่ต่างจากศาลทั่วไปเนี่ยมีหน้าที่และอำนาจ 3 ข้อดังต่อไปนี้ครับอันที่ 1 พิจารณาวินิจฉัย เกี่ยวกับกฎหมายแล้วก็ร่างกฎหมายครับข้อที่ 2 ก็คือหน้าที่และอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภารัฐสภาคณะรัฐมนตรีและก็องค์กรอิสระครับข้อที่ 3 คือหน้าที่และอำนาจอื่นตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ผมและก็ทีมกฎหมายได้ศึกษาดูในรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจข้อไหนที่บอกว่ามีอำนาจในการยุบพรรคแล้วก็ตัดสิทธิการเมือง